มาอีกแล้วครับสำหรับ Toyota Vios ครับ คันนี้เป็นปี สองพันสาม ครับ เป็น Vios Gen หนึ่ง นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า VVTi เกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดครับ ก่อนที่จะไปดูรถคันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง หนึ่งหกแปด Channel ให้ผมด้วยนะครับ พบกับโต้ง หนึ่งหกแปด อีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมารีวิวคันนี้เลย รถสวยมากครับ เพราะว่ารถคันนี้ไมล์เพียง สองแสน ต้นๆเท่านั้นครับ สองแสน ไม่เกิน สองแสนสี่ นะครับ สองแสน ต้นๆกลางๆนะครับ ก็ถือว่าไม่มากนะสำหรับรถเก่านะครับ เพราะรถเก่าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยไมล์มันขึ้น สามแสน สี่แสน กันทั้งนั้นนะครับ ถามว่าไมล์เนี่ยเป็นไมล์แท้ไหมเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในด้วยนะครับแล้วก็สังเกตหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็จะให้ประสบการณ์และความรู้นะครับไปด้วยในตัวนะครับสำหรับรถที่กลับไมล์หรือกอไมล์หรือเปล่านะครับแต่สำหรับรถเก่านะครับผมบอกตรงๆนะครับลูกค้าเราอย่าไปดูเรื่องไมล์เลยครับเพราะว่าเรื่องไมล์เนี่ยมันอาจจะมีการเสียการเปลี่ยนนะครับได้เสมอนะครับแต่คันนี้รถรู้ประวัติครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดง เราสามารถสังเกตได้หมดเลยว่ารถคันนี้ดูแลดีหรือเปล่า รถคันนี้กลับไมล์มาหรือเปล่านะครับแต่ว่าเจ้าของเดิมเขาบอกว่าไมล์เนี้ยเป็นไมล์แท้นะ ผมจะพามาดู Toyota Vios คันนี้ครับ คันนี้เป็นตัว Top S นะครับ Top S คือรุ่นพิเศษสุดนะครับของรุ่น Toyota Vios นะครับ คันนี้เป็น Vios Gen หนึ่งครับ ต่อด้วยจาก Soluna นะครับ Soluna หยดน้ำนะครับ ก็กลายมาเป็น Vios ก็คือเปลี่ยนโฉมมาเป็นตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูครับ ก่อนที่ไปดูตัวรถเดี๋ยวผมถ่ายห้องเครื่องให้ดูก่อนนะครับ คันนี้รถบอดี้สวยมากนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูทั้งภายในภายนอกครับ ไปดูห้องเครื่องกันก่อนครับ Vios Gen หนึ่งครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซี VVTi ครับ รถห้องเครื่องสวยมากครับ เพราะว่าสีห้องเครื่องเดิมทุกจุดนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ตั้งแต่คันหน้านะครับ คันหน้าก็จะสติกเกอร์ยังอยู่ครบหมดนะครับ แล้วก็สติกเกอร์มาตรฐานของโรงงาน Toyota สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ยังอยู่ครบหมดครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซี VVTi ครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดครับ รถเครื่องดีมากนะครับ นุ่มนวลมากนะสำหรับ Toyota Vios เป็นรถที่เครื่องเหนียวมากนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับ คันหน้าเดิมแล้วนะครับ แล้วก็ต่อด้วยเบ้าหัวโช้คครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบครับ สีเดิมแท้จากโรงงานครับ สีไม่เคยทำนะครับสำหรับตัวห้องเครื่องผมการันตีเลยว่ารถคันนี้สีห้องเครื่องเดิมนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายเม็ดอาร์คให้ดูทุกจุดนะครับสำหรับด้านขวาของตัวรถครับสติ๊กเกอร์ความปลอดภัยมอกต่างๆ ของ Toyota ยังอยู่ครบครับ เป็นสีเดิมแท้จากโรงงานนะครับ หลายๆ คนไม่ต้องตกใจนะครับว่าสีห้องเครื่องมันจะสกปรกมันตามอายุการใช้งานครับ แต่ข้อดีคือมันมีเสน่ห์แล้วแห้งมากๆครับสำหรับไฟหน้านะครับก็จะเป็นไฟหน้าแท้จาก Toyota ครับ ไฟหน้าเนี่ยผมไม่ได้การันตีว่าเป็นของเดิมครับ แต่ว่าคันนี้มันเป็นของแท้ Toyota ของสแตนเล่แท้ของ Toyota นะครับทั้งสองข้างนี่ฮะของแท้นะครับไฟหน้าแท้นะครับด้านขวาของตัวรถก็ไฟหน้าแท้ครับเดี๋ยวผมให้ดู ไฟแท้ของ Toyota ครับอาจจะมีอาการเหลืองนะครับก็อาจจะเปลี่ยนมาบ้างครับตามอายุการใช้งานของตัวรถครับแต่ว่าดีนะเจ้าของเดิมเขาดูแลดีครับขนาดเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนเป็นของแท้นะครับของแท้ได้ดีนะครับไม่หลอกตาด้วยนะครับสำหรับไฟหน้าส่วนตัวท็อปสุดนะครับก็จะมีไฟตัดหมอกด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับคู่หน้าก็ใช้งานได้ครบนะครับไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับ Toyota คันนี้กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าเดิมแท้นะครับเป็นกระจังหน้าเดิมแท้จาก Toyota ครับไม่ใช่ของเทียมหรือของไต้หวันกันชนหน้านะครับโค้ง curve เดิมเว้าเดิมครับไม่ใช่ของไต้หวันนะครับเป็นของแท้นะครับของไต้หวันมันจะดูรู้เลยนะครับสำหรับพวกกันชนหรือว่ากระจังหน้า อ่ะโอเคไปดูด้านหลังกันก่อนครับสำหรับด้านหลังรถคันนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับว่าป้ายทะเบียนหายไปไหนรถผมเพิ่งไปเก็บสีมาครับรถไม่มีชนหนักนะครับเก็บสีเนี่ยมีรอยซีดบ้างครับตามอายุการใช้งานตัวท็อป S นะครับไม่ใช่ตัว Limited นะครับยังไม่ใช่ตัว Limited ถ้าตัว Limited ก็จะเป็น Gen สองนะครับส่วนตัว Vios นะครับผมแจ้งก่อนนะครับมันจะมีตั้งแต่รุ่น J รุ่น E แล้วก็เป็นรุ่น S นะครับรุ่น G ไม่มีนะครับรุ่น G จะเป็น Gen สองนะครับสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ครับตามโลโก้ข้างหลังเลยนะครับ Toyota Vios เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับโลโก้แท้ครับนะครับแล้วก็ข้างหลังนะครับป้ายทะเบียนหายไม่ต้องตกใจครับเพราะว่าป้ายทะเบียนเนี่ยผมได้เอาออกมาทำสีนะครับทำสีด้านหลังก็คือเก็บสีในส่วนของอ่ากันชนหลังเนื้อสีเนียนมากนะครับเนื้อสีเนี่ยก็จะเข้าเข้าปั่นเข้ากับตัวรถได้ดีนะครับนี่แต่รถบางนะครับรถบางไม่ต้องห่วงครับว่ารถผมจะมีอุบัติเหตุหนักนะครับนะครับเพราะว่ารถผมถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วตรวจสอบว่าเคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาก่อนหรือตัดต่อผิดกฎหมายพลิกคว่ำนะครับแล้วผมเป็นรถย้อมแมวอะไรเงี้ยครับผมซื้อคืนเต็มจำนวนครับไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังครับว่าจะสวยขนาดไหนไปดูกันเลยครับสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับมาดูด้านซ้ายของตัวรถครับพับเดิมรอยต่อเดิมครับพับเดิมรอยต่อเดิมครับรถไม่มีการย้อมแมวขายแน่นอนครับสำหรับรถผมนะครับแล้วก็ฝาท้ายเป็นฝาท้ายเดิมแท้จาก Toyota ครับรถผมจะคัด body มาแบบนี้นะครับผมคัดทุกคันแหละนะครับถ้ารถไม่สวยจริงๆผมก็ไม่ซื้อเลยนะครับอ่ะด้านขวาของตัวรถครับเม็ดอาร์คเดิมยังอยู่ครบครับรอยต่อเดิมของโรงงาน Toyota ยังอยู่ครบเป็นสีเดิมนะครับข้างในเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยก็มีรอยขัดนะครับทำความสะอาดนะครับเป็นสีเดิมแท้จากโรงงานครับด้านในนะครับก็จะมีชุดแต่งของ Vios ก็คือประดับยนต์เขาเปลี่ยนเพิ่มถาดตัวนี้มาให้นะครับเพิ่มถาดตรงรุ่นของ Vios มาให้ก็ถือว่าโอเคนะคุ้มนะ นะครับด้านในนะครับด้านล่างนะครับก็จะมียางอะไหล่ยังอยู่ครบนะครับนี่ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงต่างๆยังอยู่ครบนะครับแม่แรงผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวให้ดูแม่แรงก่อน แม่แรงยังอยู่ครบนะครับนี่ฮะ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับรถรุ่นนี้ ตอบโจทย์ในการใช้งานแน่นอนครับสำหรับ หนึ่งแสนต้นๆเท่านั้นนะครับคุ้มครับไม่ต้องเสี่ยงนะครับว่ารถผมจะมีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับผมไม่ได้แก้อาการด้วยนะครับก่อนที่จะขายแก้อาการหมายถึงว่าแก้พอขายเก็บจบงานคือรถใช้งานได้จริงส่วนวิ่งหลังตรงนี้นะครับสปอยเลอร์หลังจะเป็นของแท้โตโยต้านะครับนี่ ของแท้โตโยต้านะครับอ่า ฝาหลังปิดนุ่มครับเคลียร์สีให้เรียบร้อยนะครับรถเก่ามันต้องเคลียร์สีอยู่แล้วนะครับมาดูประตูกันหน่อยครับประตูปิดนุ่มทุกบานนะครับ ในส่วนของเสา A นะครับเสา A ก็ เม็ดอาร์คเดิมนะครับทุกจุดนะครับนี่ฮะ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดผมการันตีเลยว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักและเป็นเม็ดอาร์คเดิมด้วยนะครับตรงนี้เป็นสีเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ข้างในเนี่ยซอกส่วนใหญ่ผมจะไม่พ่นนะครับนี่ ซอกส่วนใหญ่ผมจะไม่พ่นนะครับนี่ครับ เดิมหมดนะครับรอยซอกเดิมนะครับกับบันไดเดิมแท้จาก Toyota ครับเพราะว่ารุ่นท็อปเนี่ยรุ่นท็อปผมบอกเลยว่ารุ่นท็อปเนี่ยมันก็จะเป็นของ Toyota มันสวยนะรุ่นท็อปวัสดุอะไรต่างๆการออกแบบมันสวยมากอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้คืออ่าบานพับเดิมจากโรงงานนะครับนี่ครับ บานพับเดิมแท้ Toyota นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการดูแลจาก B-Quik นะครับ ตรงนี้เสาเดิมนะครับมาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับ ป้ายทะเบียนอยู่นี่ครับรถไม่มีชนหนักนะครับเพียงแต่ว่าเก็บสีมายังไม่ทันได้ใส่ให้เดี๋ยวผมใส่ให้ ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงเรื่องการเก็บงานบริการหลังการขายผมถึงอยู่แล้วนะครับเนี่ย ถ้ารถเก็บงานคือรถเก็บงานถ้าขายตามสภาพคือขายตามสภาพครับไม่ต้องห่วงครับว่ารถผมจะไม่ดี นะครับอ่าคันนี้พับเดิมอาร์คเดิมครับเดิมหมดนะครับเดิมหมดตรงนี้เป็นสีเดิมแท้จากโรงงานครับ เนี่ย รอยอาร์คเดิมนะครับอาร์คเดิมทั้งข้างล่างเลยนะครับนี่ ไม่ต้องห่วงครับว่ารถผมจะย้อมแมวขายกาบบันไดสวยครับ ก็มีร่องรอยการใช้งานบ้างครับเพราะว่ารถมันหลายปีแล้วการันตีว่ารถคันนี้เดิม แล้วก็มันมีร่องรอยการใช้งานเลยครับแต่น้อยมากนะครับถือว่าเจ้าของรักษาดีดูแลดีมากนะครับสำหรับตัวรถมาดูด้านซ้ายของตัวรถครับด้านซ้ายก็เสาเดิมครับนี่สีเดิมแท้จากโรงงานนะครับเดี๋ยวผมดึงให้ดูเลยก็ได้ นี่ครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบครับตรงนี้จะเป็นเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานครับต่อให้แต่งยังไงก็ไม่เหมือนนะครับอ่า ต่อให้แต่งยังไงก็ไม่เหมือนนะครับตรงนี้พับเดิมนะครับบานพับเดิมจากโรงงานครับน็อตประตูไม่เคยถอดนะครับนี่ บานพับเดิมแล้วก็กาบบันไดเดิมครับเสา A เดิมนะครับเสา A เดิมรถเก่าเราต้องเข้าใจครับมันมีการเก็บสีมีการเคลียร์สีอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวประตูนะครับด้านในเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีเดิมหมดนะครับ นี่ครับรถเอามาเสร็จปุ๊บผมรีวิวปั๊บนะครับเดี๋ยวผมทำสปาให้อีกทีนึงแต่รถคันนี้ไม่ได้ทำสปาอะไรมากมายครับเพราะว่าภายในมันสวยอยู่แล้วคันนี้เป็นภายในดำสปอร์ตครับเพราะว่าเป็นตัว Top S Limited นะครับท็อปท็อป S สุดเลยไม่ใช่ตัว Limited โทษที Top S นะครับของรุ่นนี้นะครับตัวนี้ก็จะมี Airbag ด้านหน้าให้ด้วยนะไม่ใช่คู่หน้านะฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับภายในสวยครับ พวงมาลัยสวยมากนะครับภายในสวยคอนโซลสวยครับรถดูแลดีมากครับเพราะว่ารถคันนี้ไมล์แค่ สองแสน กว่ากว่าเท่านั้น ประตูด้านซ้ายนะครับสวยมากครับนี่ครับ ประตูร่องรอยการใช้งานเนี่ยน้อยมาก นะครับแล้วดูจากการใช้งานนะครับ เจ้าของดูแลรถดี มีพรมกระดุมมาให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าดูแลดีมากครับ ใส่ใจเรื่องรถมากรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ มีพรมกระดุมให้ทั้งคันนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายของตัวรถครับ สวยมากครับ แผงประตูอะไรสวยมากนะครับ ผมการันตีเลยระบบไฟฟ้าสมบูรณ์เดี๋ยวผมถ่ายระบบไฟฟ้าให้ดูนะครับ เบาะด้านหลังของคนนั่งตอนหลังสวยครับ เป็นเบาะเดิมแท้จากโรงงานนะครับ เบาะไม่มีการซ่อมมาก่อนนะครับ ผมการันตีให้เบาะไม่เคยขาด รถในเวทสิบกว่าปีเบาะสภาพนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ถือว่าเจ้าของดูแลดีมากนะครับ นี่ครับ เจ้าของดูแลดีมากครับ นี่ เบาะสวยงามมากครับ เบาะสวยงามจริงๆ เป็นเบาะเดิมแท้จากโรงงาน เป็นเบาะเดิมของ Toyota นะครับ ที่ติดมาจากโรงงานเลยก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่า บ่งบอกถึงการใช้รถนะครับ อ่า ไปดูด้านขวากันหน่อยนะครับ เทสระบบไฟฟ้าให้ดูด้วย แผงประตูด้านขวาครับ สวยนะครับ ไม่มีร่องรอยการใช้งานหรือร่องรอยการใช้งานน้อยมากครับ ก็จะมีปุ่มนี้หายไปหนึ่งปุ่มนะครับ ตรงนี้ไปหาซื้อใส่เองแล้วกันนะครับ เล็กน้อยมากครับ เป็นเรื่องเล็กน้อยมาก แล้วก็มีระบบ central lock ให้ด้วย กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับ สวิตช์ไฟตัดหมอก เป็น central lock จากเดิมจาก Toyota นะครับ เดี๋ยวผมพา test ระบบไฟฟ้าครับว่าระบบไฟฟ้าจะสมบูรณ์ขนาดไหนรถคันนี้สตาร์ทง่ายมากครับ ไม่ได้อุ่นเครื่องอะไรเลยนะครับ ดูจากการที่มีเรือใบขึ้นมาคือเครื่องเย็นอยู่นะครับ คันนี้ไมล์อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กิโลครับ มีบวกลบนะครับ อาจจะมีการบวกลบด้วย คันนี้มีระบบจอ Android มาให้นะครับหนึ่งตัวสามารถต่อบลูทูธดูพวกอ่า YouTube อะไรได้หมด เข้า Google อะไรได้หมดเลยนะครับ มีจอ Android มาให้ด้วยนะครับหนึ่งตัว ขนาดประมาณ เจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็เกียร์นะครับ ตอบสนองได้ดีนะครับ นี่ฮะใส่เกียร์ก็วิ่งเลยนะครับ นี่ฮะเกียร์ถอยหลังนะครับ เกียร์ดีนะ แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับ ตรงเนี้ยชอบหักชอบหลุบไปหมดแล้วนะครับ แต่ตรงนี้ยังสมบูรณ์อยู่นะสำหรับรถคันนี้ นี่ฮะ ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ก็จะมีฝุ่นบ้างนะฮะ นะครับ ปกติมันชอบแตกแล้วก็หลุบลงไปหมดแล้วนะครับสำหรับตัว Vios รุ่นนี้ แอร์เย็นครับ ผมการันตีเลยนะครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์อยู่นะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ ด้านซ้ายของตัวรถ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ อ่า ขึ้นลงได้ปกติครับนะครับ ขึ้นลงได้ปกตินะครับ ตามสไตล์ของ Toyota ทนอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ใช้งานได้นะครับ ขึ้นลงได้ปกติครับ ถ้าระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบเนี่ย มันต้องใช้งานประจำนะครับ นี่ฮะ ต้องใช้งานประจำนะครับ ถึงจะสมบูรณ์เรื่องระบบไฟฟ้า ส่วนที่ระบบไฟฟ้ามันชอบเสียคือไม่เคยได้ใช้ ไม่ค่อยได้ใช้เลย อย่างอย่างตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวตัวเนี้ยมันไม่ขึ้นไม่ลง เดี๋ยวผมทำให้นะครับ มันอาจจะไม่เคยไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ไม่ค่อยได้มีคนนั่งฝั่งนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมทำให้แล้วกัน ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมดูกัน อ่ะ ผมรีวิวสดนะครับ ผมรายงานตรงๆเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ผมรายงานตรงเดี๋ยวผมดูแลให้ในเรื่องของกระจกไฟฟ้า กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ครบนะครับนี่ครับ รุ่นนี้ยังไม่มีบานพับไฟฟ้านะ กระจกปรับข้างด้านซ้ายด้านซ้ายนี่ครับขึ้นลงได้นะครับ ทิศทางของกระจกใช้งานได้ครบหมดนะครับ ไม่ต้องห่วง ปรับทัศนวิสัยนะครับ ไมล์คันนี้ไมล์ว่ารอบโอเคนะ ใช้งานได้ครบหมดจริงๆครับ เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ รุ่นนี้เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ speed แอร์นะครับ speed แอร์แรงนะ ปรับได้นะครับ อ่า โอเคเลยนะครับ รถก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันว่าเครื่องยนต์จะนุ่มนวลขนาดไหนสำหรับตัวเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์เนี่ยนุ่มนวลมากครับ เครื่องยนต์ไม่มีเสียงดังนะครับ ไม่มีเสียงดังเคกนะครับ ก็ถือว่าเครื่องยนต์เนี่ยสมบูรณ์สมบูรณ์มากนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับในเรื่องของฝากระโปรงเนี่ย ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานครับ เป็นของ Toyota แท้เลยนะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบครับ ตรงนี้สติ๊กเกอร์บอก engine เครื่องยนต์นะครับ สเปคของเครื่องยนต์ก็ยังอยู่ครบครับ อ่ะโอเคครับสำหรับ Toyota Vios คันนี้ เดี๋ยวผมฝากไว้ด้วยครับ คันนี้ก็มาพร้อมกับล้อแม็ก สิบห้า นิ้วนะครับ ล้อแม็ก สิบห้า นิ้ว หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบห้า ครับ สี่ล้อนะครับ ยางก็จะเป็นยางน่าจะลายเดียวกันหมดนะครับ ยางเคนโตนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ดอกหนาๆ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ครับ นี่ฮะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ น่าจะ สี่ เส้นนะครับ ยางเคนโต อ่ะโอเคครับสำหรับ Toyota Vios คันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ครับ เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซี ซี วี วี ที ไอ เกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดครับ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนี้นะครับ ของ Vios Gen หนึ่ง อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลองขับด้วยนะครับ ลองเรื่องระบบเครื่องระบบเกียร์นะครับ ก่อนที่จะไปลองก็คือแอร์เย็นมากนะครับ แล้วก็ระบบพวงมาลัย power นะครับ ตอนนี้คือความรู้สึกของผมก็คือตอบสนองได้ดี ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนแน่นอนครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะพาไปลองก่อนนะครับ เรื่องระบบเกียร์ระบบเครื่องยนต์นะครับ อ่าโดยความรู้สึกนะครับที่ผมขับออกมาแล้วนะครับ เกียร์ตอบสนองได้ดีมากนะครับ ตอนนี้คือเครื่องเย็นนะ เครื่องเย็นมากนะครับ แล้วก็ระบบพวงมาลัย power ตอบสนองได้ดีมากนะครับสำหรับรถคันนี้ เกียร์เปลี่ยนนุ่มครับ Vios หรือว่าสไตล์ Toyota Toyota เนี่ยเกียร์เปลี่ยนนุ่มมากอยู่แล้วตั้งแต่รถรุ่นเก่าๆนะครับ ตั้งแต่รถรุ่นแรกเลยตั้งแต่รุ่น สามห่วง รุ่นอ่า เอ อี นะครับ เกียร์ออโต้ระบบเกียร์ออโต้เขาเปลี่ยนนุ่มนวลอยู่แล้วนะครับสำหรับเครื่องญี่ปุ่น รถญี่ปุ่นของ Toyota ของแบรนด์ของ Toyota นะครับ อ่าก็ถือว่าโอเคนะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ พวงมาลัยก็ตอบสนองได้ดี แล้วก็พวงมาลัยสวยมากครับ เพราะว่าการใช้งานรถคันนี้ค่อนข้างที่จะดูแลดี แล้วใช้รถเนี่ย ก็ถือว่าละเอียดอ่อนมากนะครับสำหรับตัวรถก็ถือว่าโอเคนะ ดูจากหัวเกียร์นะครับ ดูจากหัวเกียร์ก็ถือว่าดูแลรถดีนะครับนี่ ถ่ายหัวเกียร์ให้ดูนะครับนี่หัวเกียร์สวยมากนะครับ ไม่มีลอกเลย แล้วก็ไม่มีแตกไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่าโอเคนะสำหรับคันนี้ ถือว่าดีอะรถมือเดียวด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะครับ คันนี้เป็นปี ศูนย์สาม ครับ เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซี ซี วี วี ที ไอ ครับ คันนี้นะครับผมก็ขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ คันนี้ผมฝากไว้ด้วยนะครับ รถสวยมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะครับ ผมรีวิวรถตรงอยู่แล้วนะครับสำหรับตรงต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ